ท่านใดเคยเจอปัญหา มดขึ้นข้าวสารบ้างครับ มีวิธีแก้อย่างไร ลองมาติดตามดูครับ ผมก็เริ่มขั้นตอนเก็บใบมะกรูดเลยครับ อ่ะเก็บไปพอประมาณนะ กะว่าจะเอาไปก่อกวนมดมาตามที่เขาบอกมา เรียบร้อยก็ใส่เข้าไปนะครับ เขาบอกว่าเอาพริกด้วยผมก็ใส่พริกเข้าไปอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ไล่มดเขาว่าไล่มดไล่มด ก็คลุกเคล้าให้มัน ผสมปนเปกันกับข้าวข้าวข้าวสารของเรานะครับ อ่าคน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 ปิดไปแล้วฮะ ยี่สิบนาทีครับผมมาดูผลงานก่อน ว่ามันมีปฏิกิริยายังไง และแล้วก็ ยังเห็นมดอยู่นะครับ มันก็ทำท่าจะ เคลื่อนทับออกจากถังกันนะฮะ น่าจะได้ผลหรือเปล่าเนี่ย เพื่อความชัวร์นะครับ ผมใส่หอมหัวแดงเข้าไปอีก เห็นเขาก็บอกว่ามันเป็นการไล่มดวิธีหนึ่งเหมือนกัน จัดการใส่หอมหัวแดงเข้าไปตอนนี้ก็มีใบมะกรูดพริกและก็หอมหัวแดงครับ สองชั่วโมงผ่านไปครับผมมาดูผลงานที่ว่าจะเป็นยังไง ถังเก่าๆนี่แหละ โอ้โหนะครับมันขนข้าวขึ้นมา ขอบถังมากมายนะครับ เต็มขอบเลยนะครับอืมมันจะเคลื่อนทับหนีหรือเปล่าครับเนี่ย มันเหมือนจะเคลื่อนทับหนีนะ ก็คงมีลุ้นนะครับ สี่ชั่วโมงผ่านไปนะครับ มาเปิดดูอีกทีนึงครับ มาลุ้นดูครับ ผมทำตั้งแต่แปดโมงกว่าๆนะครับตอนนี้ก็ เที่ยงครึ่งครับผมมาเปิดดูอีกที มองดูมองไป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  ผมก็สังเกตว่ามดมันจะเยอะกว่าเดิมนะครับ ถ้าท่าทางมันมดมันจะเยอะกว่าเดิมขึ้นมาแล้ว เต็มไปหมดเลยครับที่นี่ข้าวผม สงสัยมันจะขนข้าวหนีจากพริกกับมะกรูดกับหัวหอมผมว่า อาการมันคงจะเป็นการขนข้าวหนีจาก สิ่งที่มันไม่ชอบหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วผมว่าข้าวผมต้องหมดถังแน่ๆครับ หรือว่าผมทำผิดวิธีผิดสูตรหรือเปล่าครับ หากท่านผู้รู้ท่านใดที่เคยทำมาแล้ว มันได้ผลก็ฝากคอมเมนต์ฝากแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ